กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หนึ่งหกครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ใต้ฐานจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่สองครับ เป็นพระผงวัดสามปื้มครับ ลงรักปิดทองครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนครับ เนื้อมันๆเลยครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับพุทธซ้อนครับ น่าจะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อดำดำมันมันเลยครับ ออกเนื้อกะลามะพร้าวเลยครับ มันมันแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นตะกรุดวัวกระทิงครับ หลวงพ่อเปิ่นครับ วัดบางพระครับอำเภอ บางพระอำเภอ ตำบล บางพระครับอำเภอนครชัยศรีครับ จังหวัดนครปฐมครับ เมืองส้มโอหวานครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อมันมันแก่งแก่ง ช่ำๆเลยครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ ปิดตาเรียกทรัพย์ครับเมตตามหาอุดครับ มหานิยมมหาเสน่ห์ครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองครับ เก่งๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าเก่ามันๆเลยครับปิดทองเก่าครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งพอปลอครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับเนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อคูณครับ วัดบ้านไร่ครับ ใต้ฐานต่อโค้ดด้วยครับ อำเภอด่านขุนทดครับจังหวัดนครราชสีมาครับ หลวงพ่อคูณมีแล้วรวยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังแบบครับ ทาบอลทองครับ มันๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อแน่นๆแก่งๆเลยครับมาพร้อมตลับครับสแตนเลสครับ พร้อมของบูชาเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งๆเลยครับน่ามองน่าบูชาครับ สามร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เก่าเก่าสภาพใช้เลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ ใส่ตลับกันน้ำครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับหลังแบบครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ สามร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ต่อโค้ดวจครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อมันๆเลยครับ เหลืองเหลืองมันๆเลยครับเนื้อโลหะแก่ทองครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณสมเด็จพุทธจารย์โตครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับเนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับน่าจะเป็นพระกู่ครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อเก่าเก่าช่ำช่ำเลยครับ ช่ำช่ำมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับ สุวรรณโนครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เมืองทุเรียนหวานมันครับ จังหวัดจันทบุรีครับ วัดวังสับพรสครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาครับ เนื้อดินครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เข่าบ่วงครับ เนื้อผงแก่งๆแน่นๆเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ หล่อล่ำเพอร์เฟกต์เลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อออกเนื้อแร่เลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เก่าสภาพใช้ครับใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมจับขอบเก่าโบราณครับเปิดหน้าเปิดหลังครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อมันๆเลยครับ เนื้อมันๆแก่งๆลงรักเก่าๆเลยครับหลังกระดานครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่สองฟองครับ นุ่มๆมันๆร้อนๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญลงยาครับหลวงพ่อโสธรครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญเงินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สองครับเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินตะกั่วครับเป็นพระกู่ครับ รายการที่สามครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับด้านหลังโรยแร่เลยครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเนื้อว่านครับ รายการที่สี่ครับ เป็นไม้แกะหลวงพ่อเงินครับน่าจะเป็นไม้โพแกะครับลงรักเก่าครับ พุทธศิลป์งดงามครับแกะมือครับ แกะมือแกะเก่าโบราณครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อเงินแห่งเมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระมเหสวนครับหล่อโบราณครับ พิมพ์สองหน้าครับเป็นพระกู่ครับสวนหน้าสวนหลังครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ มาพร้อมตลับสแตนเลสครับ ไม่ดำไม่ลอกครับ รายการที่หกครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ พระพุทธชินราชครับเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระนางพญาครับเนื้อดินเก่าๆค่ำๆเลยครับ นางพญาเมืองกล้วยตากหวานครับพิษณุโลกครับ เมืองสองแควครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับเนื้อทองผสมเก่าครับ สภาพใช้ครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ พิมพ์อุ้มบาทครับ หลวงพ่อทบครับ เมืองมะขามหวานครับอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยครับ อยู่ยงคงกระพันครับเมตตามหาอุดมหานิยมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยสวยงามงามยามเช้าเช้าครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ขอบคุณครับ